สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตไม้เพาะเนื้อเยื่อกันนะคะว่าการที่เราเปลี่ยนดินนะคะ มาจนครบ 1 เดือนแล้วเนี่ยเขามีการเจริญเติบโตไปมากน้อยแค่ไหนค่ะ แล้วก็โตช้าอย่างที่ทุกคนว่ากันหรือเปล่านะคะ และทั้ง 3 ต้นที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็คือไม้ที่มาจากการเพาะเนื้อเยื่อทั้งนั้นเลย จะเห็นได้ว่า ก็โตขึ้นมานะคะ นิดหน่อยเนาะไม่นิดหน่อยแหละบางต้นโตจนแบบว่าเราว้าวเลยแล้วที่สำคัญนะคะ หนึ่งในนั้นมีนี่เลย ฟิโลเดนดรอน พิ้งปริ้นเซสนะทุกคนจากตอนแรกเนี่ยไม่มีความหวังเลยว่าเมื่อไหร่เขาจะ pink นะคะ แต่ว่าวันนี้เขา pink แล้วนะทุกคน pink ออกมาเป็นใบแรกเลยค่ะ นี่เลย คือต้นนี้เนี่ยรอมา 4 เดือนนะคะ 4 เดือนเขาถึง pink ให้เห็นใบแรกเลยเนาะแต่ว่าบางคนเนี่ยถ้าเชื้อแบบแรงๆหน่อยนะคะ ก็อาจจะ pink ตั้งแต่ 2-3 เดือนแรกเนาะแต่ว่าของเราเนี่ยเพิ่งมา pink นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ส่วนต้นนี้นะ ต้นนี้คือก้ามกุ้งลุ้นด่างนะคะ ทุกคนก้ามกุ้งลุ้นด่าง ก็ยังไม่มีความด่างออกมาเลยนะคะ เราก็ลุ้นกันต่อไป แต่สิ่งที่เห็นคือเขาโตไวมากค่ะ ซึ่งผิดกับต้นนี้ นี่เลย นี่คือฟิโลเดนดรอนไวท์วิสาจนะคะ หรือว่าพ่อมดขาว ซึ่งเป็นต้นแรกเลยที่เราเปลี่ยนดินเนี่ยใน 3 ต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือเอาออกจากการอนุบาลไม้เนื้อเยื่อออกจากถุงอบเนี่ย แล้วก็เอามาลงดินเปลี่ยนดินใหม่เนี่ยไวกว่าเพื่อนก็คือก่อนหน้า 2 ต้นนี้ แต่การโตของเขาดูค่ะ การโตของเขานะ ต่างกันมากคือต้นนี้ไม่โตเลยนะทุกคน ทั้งที่เขาเนี่ยตอนแรกอะตอนที่เขาอยู่ในถุงอบนะ ดูการเจริญเติบโตของเขาเหมือนจะรุดหน้ากว่าต้นอื่นเลยนะ แต่ปรากฏว่าพอเอาออกจากถุงอบแล้วมาเจอกับดินปลูกอะต้นเนี้ยคือแบบว่าไม่โตเลย ก็คือไม่ใช่ว่าไม่โตโตนะ แต่ว่าโตช้านะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเราได้ข้อสรุปว่ามันขึ้นอยู่กับระยะเวลาแล้วก็วัสดุปลูกนั่นเองค่ะทุกคน เพราะว่าเจ้าไวท์วิสาจเนี่ยจะปลูกในวัสดุปลูกที่ต่างจาก 2 ต้นนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าวันนี้ปากกากระดาษต้องมีนะคะ จดไว้เลยค่ะว่าใช้วัสดุปลูกอะไรบ้างถึงทำให้ไม้เพาะเนื้อเยื่อนะคะ โตแบบก้าวกระโดดแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมีข้อแตกต่างให้ด้วย เพราะว่าทั้ง 3 ชนิดนี้ใช้ดินปลูกไม่เหมือนกัน จะได้รู้นะคะว่าดินปลูกแบบไหนเหมาะที่จะนำต้นไม้ที่มาจากการเพาะเนื้อเยื่อเนี่ยออกมาปลูกค่ะ แต่อันดับแรกนะคะ ก่อนที่จะไปดูสูตรดินเนาะขอให้ดูนะคะ ใกล้ๆชื่นชมใกล้ๆนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีกับเราหน่อยนะ เพราะว่าดีใจมากๆเลยนะคะ กับพิ้งปริ้นเซสต้นนี้ค่ะ
นี่เลยนะทุกคนเราให้ทุกคนดูใกล้ๆเลย พิ้งปริ้นเซสของเรานะคะ เริ่มเป็นเจ้าหญิงวันนี้แล้วนะคะ เจ้าหญิงตัวจริงวันนี้แล้วนะ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยออกมาเขียวหมดเลยนะคะ ถ้าใครได้ตามดูคลิปก็จะรู้ว่าพิ้งปริ้นเซสต้นนี้เนี่ยคือแบบว่า ต้นเล็กมากๆเลยนะ ตอนที่ออกมาจากถุงอบนะคะ ต้นเล็กมากๆเลย แล้วก่อนที่จะย้ายลงกระถางเนี่ยนะคะเขามีแค่เขามีเนี่ยใบเก่าใบเก่าเล็กๆนี่1ใบนะคะ แล้วก็อันนี้จิ๋วมากเลย2ใบ3ใบนะกับใบนี้กับใบนี้ แล้วพอหลังจากที่ย้ายดินปลูกนะคะ เปลี่ยนลงกระถางใหม่โอ้โหใบนี้มาพุ่งมากเลย แค่ใบนี้มาเนี่ยเราก็ประหลาดใจแล้วนะว่าเขาฟื้นตัวภายใน1อาทิตย์นะคะแล้วแตกใบนี้ออกมาแล้วใบแบบเฮ้ยใหญ่กว่าพวกเลยคือดีมาก แล้วหลังจากนั้นก็มาเป็นใบนี้โอ้โหว้าวขึ้นมาอีกคือใหญ่โตนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มาเป็นใบนี้ ใบนี้ทำให้เราเริ่มมีความหวังเห็นไหมคะเพราะว่าเขามีความสีชมพูแต้มเป็นเส้นๆมาละนะจนใบล่าสุดค่ะใบนี้โอ้โหคือแบบว่า Amazing มากดีงามมากเลยนะคะ พิงมาแล้วจ้านะคะพิงมาแล้วจ้า แล้วก็กำลังมีอีก1หลอดนะคะเล็กๆตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ได้ลุ้นกันอีกนะคะว่า1หลอดเล็กนี้นะจะออกมาพิงอีกไหมนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะคือก้ามกุ้งลุ้นด่างเรายังไม่เห็นความด่างของเขานะ แต่สิ่งที่เห็นคือใบเขาโตขึ้นมากโตไวมากด้วยนะคะ ก็เขาฟื้นตัวประมาณ อันนี้ฟื้นตัวประมาณ2อาทิตย์นะพอย้ายลงกระถางอะใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์ในการฟื้นตัวจะสังเกตเห็นว่าตอนแรกใบกระจิ๋วมากเลยนะเนี่ยใบเขาอะกระจิ๋วมากคือเป็นต้นเล็กสุดเลยนะคะ เล็กสุดในรุ่นเลยนะที่ว่าเป็นเนื้อเยื่อนะคะเนี่ยใบเล็กแค่นี้เดียวเองอะแล้วตอนย้ายลงกระถางอะเขามีแค่นี้มีแค่นี้ค่ะทุกคนมีแต่ใบเล็กๆนะคะมีแต่ใบเล็กๆทั้งนั้นเลย แล้วพอเขาลงกระถางปุ๊บนะทุกคนนี่ใบนี้นะคะ ใบนี้มา แล้วก็ตามมาเรื่อยๆเป็นใบนี้เป็นใบนี้แล้วใบนี้นะ แล้วก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาว้าวนะคะ มาว้าวที่ใบนี้ เราสังเกตเห็นว่าอุ้ยเฮ้ยใบนี้ใหญ่ขึ้นเว้ยอ๋อพอใหญ่ขึ้นแล้วอ้าวใบต่อมาอ้าวใหญ่มากเว้ยใหญ่ขึ้นอีกคือดีแล้วพอมาใบนี้โอ้โหมโหฬารเลยค่ะแค่นี้ก็ปลาบปลื้มแล้วนะคะ แต่ว่าใบเขายังจะใหญ่กว่านี้แล้วก็จะมีค่ะเดี๋ยวโตหน่อยเขาก็จะมีเป็นความเป็นกุ้งขึ้นมานะคะนี่แหละ แล้วตอนนี้ก็มาอีกหนึ่งหลอดแล้วนี่ไงนะแต่ถึงแม้ว่ายังไม่เห็นความด่างของเขานะเราก็ลุ้นกันต่อไปแต่ว่าแค่นี้ก็พอใจแล้วนะคะกับการเติบโตที่ดีขึ้นก็คือใบเขาโตขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะผิดกับต้นนี้นะทุกคนโอ้โหไววิสาดร่อแร่มากเลยนะคะ คือตอนที่เขาออกจากถุงอบแล้วก็สู่กระถางเนี่ยเขาก็มี2ใบนี้2ใบนี้นะคะแล้วก็มีใบนี้เป็นใบอ่อนๆจากนั้นใบนี้ก็ค่อยๆโตมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในระยะเวลาที่เท่ากับ2กระถางนั้นเลยนะคะ แต่ว่าโตช้ากว่าพวกเลยนะ ก็คือพวกนั้นอ่ะ2อาทิตย์เขาก็ประมาณ1-2อาทิตย์เขาปรับตัวแล้วแต่ว่าต้นนี้ดูอ่ะอยู่มาเป็นเดือนแล้วนะคะ ใบใหม่เพิ่งจะออก ใบใหม่เพิ่งจะโผล่มาทุกคน คือช้ามากจ้านะ แต่เราก็รู้สาเหตุแล้วล่ะค่ะ แล้วเราก็จะรีบแก้ไขค่ะ
ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยโตช้ากว่าพวกนั่นก็คือวัสดุปลูกนั่นแหละค่ะ เตรียมกระดาษปากกาเลยนะคะ เตรียมจดเลยค่ะ วัสดุปลูกอันนี้นะคะ ของเจ้าไวท์วิสาดเนี่ยที่ไม่โตเหมือนเพื่อนๆ ทั้งที่ปลูกก่อนเพื่อน แต่ไม่โตเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าวัสดุปลูกของเขานะคะ มีส่วนผสมของขุยมะพร้าว เพอร์ไลท์หินภูเขาไฟนะคะ แล้วก็ อะไรอีกอะ อะไรวะ อ๋อ peat moss นะ peat moss เนี่ย4อย่างนี้นะคะ ทวนอีกรอบนึง มีขุยมะพร้าว มีเพอร์ไลท์ มีหินภูเขาไฟ แล้วก็ peat moss นะทุกคน รวมอยู่ในนี้ ดูเหมือนจะดี แต่ว่าต้นไม้ไม่โตเลย คือส่วนผสมเหล่านั้นนะเหมาะสำหรับการอนุบาลไม้เนื้อเยื่อ หรือว่าเป็นการเพาะเมล็ดมากกว่าค่ะ เพราะว่าจะสังเกตเห็นว่ามันมีแต่ความโป่ง ความร่วนซุย แต่มันไม่มีสารอาหาร ถึงแม้ว่าใน peat moss เนี่ยเขาจะมีสารอาหารจากธรรมชาติเนาะ เพราะว่า peat moss คือการทับถมของซากพืชซากสัตว์ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอ ที่จะทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้นะคะ ก็คือเขาก็เนี่ยโตแบบช้าๆช้ามากเลยแหละ อันนี้คือวัสดุแรกนะคะ ที่เหมาะสำหรับการเพาะชำหรือการเพาะเมล็ด แต่นี่แหละค่ะวัสดุที่ทำให้เขาพุ่งพวดๆนะคะ โตพวดๆเลยนะ ก็คือจดเลยนะคะ วัสดุที่ใช้นะคะในการปลูก พิ้งปริ้นเซส นะคะ นั่นก็คืออันดับแรกกาบมะพร้าวสับนะคะ เพอร์ไลท์หินภูเขาไฟ นะ ปุ๋ยคอกนะคะ หรือปุ๋ยมูลขี้วัวนี่แหละ และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือ สิ่งที่ 5 นะคะ นั่นก็คือใบก้ามปูหมักนั่นเองค่ะทุกคนนะ เพราะว่าเราจะสังเกตเห็นว่าวัสดุ 4 อย่างแรกเนี่ยก็คือเพิ่มความโปร่ง เพิ่มความร่วนซุยให้กับดินใช่ไหม แต่ว่าอย่างที่ 5 เนี่ย อย่างที่ 5 ตัวที่ 5 เนี่ยใบก้ามปูหมักมันคือสารอาหาร สารอาหารที่พืชเขาสามารถดูดซึมไปเลี้ยงตัวเขาได้นั่นเองค่ะทุกคน ก็เลยทำให้เขาเนี่ยโตแบบพวดๆเลยนะ โตแบบดีมาก ซึ่งต่างจากไวท์วิสาจที่โตได้ช้ามากๆ เพราะว่าในนี้ไม่มีใบก้ามปูก็คือไม่มีอินทรีย์วัตถุนั่นเอง ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับเจ้าก้ามกุ้งด่างนะคะ ก้ามกุ้งลุ้นด่างเนาะ ใส่ออสโมโคสเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ ปุ๋ยละลายช้า ก็เลยทำให้เขาเนี่ยโตแบบว่า แบบก้าวกระโดดเลยเนาะ ก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย ส่วนอัตราส่วนนะคะก็1ต่อ1ได้เลยค่ะ ส่วนปุ๋ยคอกเนี่ยก็พิจารณาใส่สักครึ่งส่วนก็ได้นะคะ ในขณะที่วัสดุอื่นๆเนี่ย1ต่อ1แต่ปุ๋ยคอกเนี่ยเราจะใส่ประมาณครึ่งส่วนนะคะ หรือถ้าใครมีปุ๋ยไส้เดือนก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเราก็มีการนำปุ๋ยไส้เดือนนะคะ มาโรยโคนต้นนะคะ ตอนหลัง ก็ช่วยได้นะคะ ส่วนการรดน้ำก็มีผลเหมือนกันนะคะ เราก็จะรดน้ำแบบว่าไม่ได้เยอะเลยนะคะ ไม่ได้ทนุถนอมอะไรเลย ก็คือไม่ได้เสิร์ฟเขามาก รดน้ำนะคะ อาทิตย์ละ 2 ครั้งเท่านั้นเอง ใช่ค่ะทุกคนอาทิตย์ละ 2 ครั้งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนด้วยความชื้นในอากาศเนี่ยมันยังมีอยู่นะคะ การรดน้ำมากเกินไปก็อาจจะทำให้รากของเขาเนี่ยเน่าได้นะ เราก็เลยรดน้ำแค่อาทิตย์ละ 2 ครั้งค่ะ ส่วนถ้าสมมติว่ามันเป็นช่วงฤดูร้อนหรืออากาศแห้งมากๆ ก็ให้สังเกตที่หน้าดินเนาะวัสดุปลูกว่าถ้ามันมีความแห้งมากๆ เราก็สามารถรดได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะ ปัจจัยที่ทำให้ไม้เพาะเนื้อเยื่อนะคะ โตแบบก้าวกระโดดแบบนี้เลย แล้วก็ เป็นผลที่น่าพอใจมากๆเลยทำให้เราชื่นใจได้มากๆเลยนะคะ ส่วนเจ้าต้นนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เหมือนเพื่อนๆแล้วนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะไม่โตเลย แต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนนะคะ ต้นไม้ทุกต้นไม้ด่างไม้ฟอกอากาศนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนกระถางปลูกเนาะ ขอให้ใบที่มันเป็นหลอดอยู่หรือใบที่กำลังกางให้เขากางออกมาเรียบร้อยก่อนกางออกมาให้เต็มที่ก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนนะคะเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนในขณะที่ต้นไม้มันยังมีหลอดแบบนี้หรือกำลังกางใบใหม่พอเราเปลี่ยนปุ๊บมันจะทำให้เขาเนี่ยเกิดการชะงักได้นะคะเพราะว่าการดูดซึมอาหารของรากเนี่ยเหมือนถูกขัดจังหวะเขาต้องไปตั้งต้นใหม่เนาะเพราะฉะนั้นก็รอให้หลอดหรือใบเนี่ยกางให้เต็มที่ก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนกระถางใหม่หรือว่าเปลี่ยนดินใหม่ค่ะก็เป็นการแบบว่าดูรากเข้าไปในตัวด้วยนะคะอีกสาเหตุหนึ่งนะคะก็อาจจะเป็นเพราะรากมีปัญหาด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะที่ทำให้เขาโตช้านะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็รอให้ใบเขากางก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูทีเดียวเลยนะคะซึ่งจะบอกว่าตอนแรกอะ ที่เปลี่ยนกระถางอะต้นนี้คือรากดีสุดเลยนะคะในบรรดาเนื้อเยื่อต้นนี้รากดีมากต้นนี้รากแทบจะน้อยมากเลยนะแต่พอลงดินไปปุ๊บเฮ้ยมัน Amazing รากเขาปรับตัวเขาดูดซึมอาหารได้ไวมากๆเลยเหมือนกับต้นนี้นะคะที่บอกว่าต้นเล็กแล้วรากก็น้อยมากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูท่าแล้วนะคะรากเขาจะเดินดีมากๆเพราะว่าใบเขาเนี่ยมีการโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะกับคนที่เลี้ยงไม้เพาะเนื้อเยื่ออยู่แล้วก็โอ้โหกำลังเป็นทุกข์เลยนะคะคิดหนักเลยว่าเลี้ยงมา3เดือน4เดือนบางคน5เดือนแล้วนะคะต้นของเนื้อเยื่อยังไม่โตไปไหนเลยนะคะที่สำคัญคือมันไม่กัดสีด้วยนะไม่มีด่างด้วยอะไรด้วยก็ทำให้แบบว่าโอ้โหคิดหนักไปใหญ่เลยไม่รู้ว่าจะทำวิธีไหนให้เขาโตดีนะคะบางคนก็ปล่อยอยู่อย่างนั้นอบอยู่อย่างนั้นนะบางทีนะคะการอบมากๆมันก็ไม่ได้ทำให้เขาโตไปมากกว่านั้นนะคะเพราะว่าระยะเวลาการอบที่เหมาะสมเนี่ยก็ควรจะอยู่ประมาณสัก1เดือนนะคะพอเราอบได้1เดือนแล้วเนี่ยควรจะ นำเขาเนี่ยออกจากถุงอบเนาะแล้วก็ให้เขามาเจอกับ วัสดุดินปลูกที่มันมีสารอาหารที่มันเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชแต่ว่าไม่ใช่ว่าออกจากถุงอบปุ๊บแล้วจะมาเปลี่ยนดินเลยนะคะออกจากถุงอบนะคะแล้วก็พักเขาไว้สัก 1-2 อาทิตย์เนาะให้เขาปรับตัวกับสภาพอากาศให้เรียบร้อยก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยพิจารณาเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ